วันนี้เราจะมาเล่นเกมนินจากันนะครับ นี่ทาดีๆนะ แป๊บจะจ๊อบก่อนนะครับ กดเข้าเลย นี่แป๊บนึงคุณปั๊มเอาก่อน ไอ้ซูมๆอ่ะปั๊มถืออย่างเงี้ย ถืออย่าอย่าขยับมากอะ
แป๊บนึง แป๊บนึงนะครับ
ต๊อบก่อนดิ เราก็มองไม่เห็น อย่าให้มันเห็นนอกเห็นขอบขอบจอแบบเนี้ย พร้อมกันอย่างวะ เฮ้ยป้าม รอแป๊บนึงระหว่างที่คนรอเราก็ตัดโอเคนะครับเมื่อกี้คุณปั๊มถือไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว ขอชมพู กี่โมงแล้ว
เอาตกเว้ย ปั๊มคอยกดยิงระเบิดให้หน่อย กดเลย อย่าเพิ่งยิงนะ เราใครนำยิงมือก่อนเลย
พี่ทีเร็ว
เออผมนำที่หนึ่งอะ
เปลี่ยน
เนี่ยที่หนึ่ง เคยเล่นเล่นไปเลย
เราชอบเล่นไฟ
เข้าห้องก่อนนะหาห้องหาห้อง รอคนนิดนึงนะฮะก็ระหว่างรอผมก็ตอบก่อนนะครับนี่ครับคนเอ้ยแป๊บหนึ่งครับผมเข้าช็อป อู้กดออกมาได้แล้ว เกมนินจา
อยากเปลี่ยนสีนะครับ
ไม่ไม่ไรผมเปลี่ยนเป็น สีแดงอะเท่แล้ว คุณปั๊มคอยกดตรงยิงตรงนี้นะเดี๋ยวผมกดกระโดดเลย อ๋อมันเสียตังค์ชุดเดิมนั่นแหละ บาครับผม คุณปั๊มครับไป
ตอนเย็นแล้วอ่ะกี่โมงแล้ว
โอ้รอนานว่ะเออเดี๋ยวขี่จักรยานครับอันนี้ขอเล่นก่อน นี่นะ
เอาจักรยานปั๊มอะไรนี่ บอกคน อยากปั่นจักรยานปั๊มก่อน นะ ฮะ ฮะ ไม้บรรทัด อะไรนะไม้บรรทัด ทำไมอะ
เฟสเชียร์
อะไรนะ
ไปดูเฟสเชียร์
ไม่รู้เลย
แล้วอะไรมือเชียร์เขาสวยนะ ห่านเป็นยังหรือห่านไม่เป็น
เหนียว หาไม่เป็น
ครับ ครับมาก หมดจิตแล้วจาน
โถเว้ย โอเคที่สอง
ไปแล้วเอาอันนี้จังเดียว ฝากกดไลค์กดแชร์
ยังไม่จบเลย
กด subscribe ให้
ตาตาต่อไปให้คุณปามเล่นนะครับโอเค เห็นไหมครับมือในนี้ เล่นเกมดีๆนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชาผู้ชมด่าว่าเล่นกาก รอก่อนนะครับ นี่ครับวันนี้เราจะมารีวิวตัวนะครับ นี่เท่มากครับนี่ตัวที่สองนะครับเฮ้ยอย่าเพิ่ง
นี่ตัวที่สามนะครับนี่คือตัวที่ฟรีนะครับ
เอ้า ช้าๆหน่อยดินี่ครับเท่ตัวที่ห้าครับโอ้เป็นตัวใหม่แน่เลย
ครับ
ตัวที่หกครับนี่อ่ะวูหมื่นห้า ดูนินจานี่ดิ
จานนี้โหดครับผมดูครับ
นี่ต้องมียี่สิบเพชรเลยนะลิงเนี่ยผมชอบซุนหงอคงเปล่า
โอ้ยเนี่ยเจ๋งมากครับผม
สีแดงสีแดงเท่ ตัวเนี้ยโดยเฉพาะตัวเนี้ยผมชอบมากเลย
โดยเฉพาะตัวเนี้ยผมชอบชอบที่สุดเลย
นี่นะฮะ โคตรโหด
โอ้ตัวนี้ลูกกากนะครับ
มันไม่กากหรอก แพงนี่ทาราวีนนะ นี่อะไร
เขาไม่เรียกว่าฮาโลวีนเรียกว่าฮาโลวีน
เออทำไมอ่ะ นี่ตัวนี้มัมมี่
โอ้หนูชอบผมชอบตัวนี้ด้วย
อู้ตัวเนี้ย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 เท่ โอ้ เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอโหโคตรเยอะ ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วโอเค
เฮ้ยเชียร์ ผมให้ขี่รถจักรยาน
อ่ะครับ ไปเข้าเกมกันเลยคนนานครับเราเลิกก่อนนะเลิกนะฮะเลิก
ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะ
กด subscribe คลิปหน้าคลิปหน้านะครับไม่ต้องอดใจนะอันนี้ถ่ายแค่ห้านาทีเดี๋ยวที่หลังสิบกว่านาทีนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกด subscribe ด้วยนะครับ